มานั่งเบาใจด้วยกันนะ กิกกี้มีเรื่องเล่าให้ฟัง บางวันฉันก็รู้สึกอ่อนแอ ไม่มีแรงจะยิ้ม ไม่มีแรงจะสู้กับอะไรเลย และก็ไม่เป็นไรเลยที่เราจะรู้สึกแบบนี้ เพราะทุกคนก็มีวันที่ไม่โอเคเหมือนกัน ฉันเดินมาในสวนเพราะรู้ว่าอย่างน้อย ลมเย็นๆ และแสงแดดเบาๆ จะยังอยู่ตรงนี้กับฉัน ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกอ่อนแออยู่ แค่หายใจ อย่ากดดันตัวเอง คุณไม่ต้องเข้มแข็งทุกวันก็ได้นะ อ่อนแอบ้างไม่ได้แปลว่าแพ้ แค่พักแล้วค่อยเดินใหม่อีก วันนี้กิกกี้ขอให้คุณเบาขึ้นสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ